Liking this American boy, American boy.
My guy pretty like a girl, and he got vice towards the nail. See both sides like Chanel, see on both sides like Chanel. Swimming laps through pool water, eat it like I'm underworld. Hide my tattoos in Shibuya. Police think I'm ugly underworld.
เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ kinnykung ch หรือว่า kinnykung channel กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับไอเทมที่ที่สองในอีเวนต์ Mooncake Festival นะครับผมนะฮะ ก็เดินตามผมมาเลยนะก็จะเจออ่าเหมือนเป็นถ้วยอะไรสักอย่างนะครับ เข้ามาครับกด E ค้างครับผม แล้วเราก็จะได้แบช เลยนะครับผมนี่นะครับเราก็จะได้ตัวตรงชั้นนี้เลยนะครับผมซึ่งอ่าไอตัวเสื้อตัวนี้เนาะก็ผมได้ทิ้งลิงก์คลิปอ่า Corner ทู ดี ไว้แล้วนะครับผมเพื่อที่จะไปรับนะครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยก่อนที่ผมจะอัดคลิปหรือก่อนที่จะอีเวนต์นี้จะเปิดเนี่ยนะฮะมันรับง่ายมากครับผมแต่ว่าคือเขาปรับเปลี่ยนวิธีในการรับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถไปดูคลิปเก่าผมได้แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับโอเคนะฮะเจอกันในคลิปนะครับผมสวัสดีครับ